ผมมาร่วมเผยแผ่บารมีของหลวงพี่พุทธชงนะครับ วันนี้เรา มาดู เหรียญกระไหลทองบ้างนะครับเป็นเหรียญกระไหลทอง เป็นเหรียญกระไหลทองนะครับ นะครับเป็นเหรียญกระไหลทองนะครับ ดูหน้าดูตานะครับ นี่ครับผิว เหมือนเดิมนะครับพื้นเหรียญก็จะเป็นแบบเป็นเส้นเป็นเส้นเส้นๆนะครับ เนี่ยครับตรงพื้นเหรียญก็จะเป็นเส้นเส้นๆนะครับเนี่ย ดูความสวยของ เหรียญนะครับ พญานาค นี่ครับ นี่ครับ เสาห้ามงคลจักรวาลนะครับปีพ.ศ. 2567นะครับ2567นะครับด้านล่างจะเขียน เสาห้า มงคลจักรวาล2567นะครับ นี่ครับพญาครุฑนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ยันกำกับ เหรียญกระไหลทอง มีโค้ดเดียวนะครับมีโค้ดเดียวนะครับเรา ด้านล่างก็จะเหมือนเดิมนะครับด้านล่างก็จะเขียนคำว่าสำเร็จทุกประการนะครับ ด้านล่างก็เขียนสำเร็จทุกประการ จัดว่าสวยนะครับพื้นเหรียญยังเป็น เส้นเส้นๆนะครับเหมือนเดิม เส้นเส้นๆด้านหลัง แล้วเราก็จะมาดู เหรียญ ผิวไฟผิวลุ้งบ้างนะครับเหรียญทองแดงผิวไฟผิวลุ้งนะครับ ผมชอบเหรียญผิวไฟผิวลุ้งมากเลยนะครับเหรียญเนี้ย เนี่ยครับดูผิว สวยจริงๆครับผิวไฟผิวลุ้งนี่สวยจริงๆ ดูหน้าดูตาคมชัด สวยดูผิวดิครับ เส้นเจียนๆนะครับ ดูรายละเอียดของเหรียญนะครับ นี่ครับ สวย เสาห้ามงคล จักรวาลนะครับ2567นะครับ67นะครับ สวย สวยจริงๆผิวรุ้งนี่ผมชอบผิวรุ้ง เนี่ยขอบตัดก็จะเป็นขอบตัดตามโรงงานนะครับนะครับ อันนี้ตัดขาดนะครับอันนี้ตัดขาดมีรอยปิ้นนะครับ นี่ก็ด้านหลังก็จะเป็นยันกำกับ นี่ มันจะมีโค้ดหอยนะครับหนึ่งเดียวนะครับหนึ่งเดียวโค้ดหอย ผิวไฟนะครับผิวไฟมีโค้ดหอยนะครับ นี่ครับหนึ่งเดียว สวยจัดสำเร็จทุกประการนะครับ สำเร็จทุกประการ เนี่ยดูโคตรหอย สวยครับสวย โคตรหอย หนึ่งเดียว นะครับผิวไฟจะต่อโคตรหอยนะครับผิวไฟต่อโคตรหอย นี่ครับผิวหลุงสวยจัดภาพรวมๆสวยสวยมากเลยนะครับสวยครับเหรียญนี้สวย